คำนี้ให้กับทุกคนนะคะ มาทานด้วยกันจ้ะ พริกยังอ่อนอยู่ไม่เผ็ดนะคะ มะเขือของเราเองเลยค่ะ ตอร์ปิโดที่ปลูกเนาะ อันนี้เป็นมะเขือกรอบนะคะ มะเขือกรอบที่เราปลูก จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นที่บ้านเรียกมะเขือขื่น แต่ว่ามันไม่ใช่มะเขือขื่นค่ะ มันกรอบมาก ต๋อมพยายามเพาะต้นกล้ามันไว้เยอะๆอยู่ แต่เอาเม็ดไว้แล้ว เอาต้นพันธุ์ เอาผลสุกไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เพาะ พยายามจะเพาะเมล็ดไว้เยอะๆ เพราะว่าเวลากินน่ะอร่อยมากเลย เขากรอบมาก ขอลูกโดดอีกลูกนะ เผ็ดหรือเปล่าเนี่ย กรอบมากอะมะเขือ